ตอนที่ สี่ร้อยสิบเก้า ชื่อตอนว่า กลางวันเปลี่ยนเป็นกลางคืน ทันใดนั้น ผู้อาวุโสและบรรพชนของนิกายพันแม่น้ำหวนสูญเสียการควบคุมตัวเอง พวกเขาไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของพวกเขานั้นทำไมถึงดึงจิตวิญญาณไว้เบื้องหลัง ในตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า จิตวิญญาณของท่านบรรพบุรุษคุ้มครองนิกายพันแม่น้ำหวนมาโดยตลอด เงาลึกลับภายใต้ต้นหลิวทองคำศักดิ์สิทธิ์มองไปยัง Li Qi ye เมื่อทั้งสองสบตากัน Li Qi ye ทำได้เพียงถอนหายใจ นับจากวันนี้ไป Li Qi ye คือผู้พิทักษ์ของนิกายพันแม่น้ำหวน คำกล่าวของเขาคือประกาศสิทธิ์จากข้า เสียงที่เก่าแก่และเต็มไปด้วยความเป็นนิรันดร์ทันใดนั้นก็เอ่ยออกมา มันเป็นเสียงที่ทุกคนล้วนต้องเคารพ Li Qi ye ยิ้มอย่างขมขื่นขณะที่มองไปยังจักรพรรดิอมตะ สุดท้ายแล้ว เขาก็ยังคงต้องรับบทบาท ราวกับเป็นผู้ดูแลเช่นเดียวกันกับตอนตั้งนิกายแรกๆ เขาไม่สามารถบอกจักรพรรดิอมตะชินหลี่ได้ว่า การเป็นผู้พิทักษ์ของนิกายนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ ทว่าเกี่ยวกับความรู้สึกของเขา เขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ และนี่ก็ทำให้เขารู้สึกขมขื่นเป็นอย่างมาก และต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเอง สุดท้ายเจ้าก็ยังอดไม่ได้ และปรากฏตัวออกมาช่วยนิกายพันแม่น้ำหวน Li Qi ye พึมพำกับตัวเอง พวกเรายอมรับคำประกาศของท่านอาจารย์ บรรพชนศักดิ์สิทธิ์หมอบกราบไปบนพื้น และยื่นมือไปรับคำประกาศจักรพรรดิ ดอกไม้เริ่มจะผลิบานเมื่อคำประกาศของจักรพรรดิอมตะออกมา บรรพชนศักดิ์สิทธิ์นั้นเคารพและยอมรับการแต่งตั้งนี้ด้วยหัวใจของเขา บรรดาผู้อาวุโสและบรรพชนคนอื่น ก็ยังต้องหมอบกราบต่อหน้าเงาของจักรพรรดิอมตะชินหลี่ และเอ่ย พวกเรายอมรับคำประกาศของท่านบรรพบุรุษ หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว ต้นหลิวทองคำศักดิ์สิทธิ์ก็หายไป พร้อมกับเงาด้านใต้ นิกายพันแม่น้ำหวนกลับคืนสู่ความสงบ นอกจากคำประกาศของจักรพรรดิที่อยู่บนมือของบรรพชนศักดิ์สิทธิ์ มันราวกับทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น บรรพชนศักดิ์สิทธิ์ตัวเขาเอง เป็นคนออกมาต้อนรับ Li Qi ye เข้าสู่นิกายพันแม่น้ำหวน ขอต้อนรับท่านผู้พิทักษ์ของพวกเรา Li Qi ye นั้นทำอะไรไม่ถูก ภายใต้การต้อนรับของผู้อาวุโส เขาราวกับหุ่นเชิดที่ถูกลากไปทั่วนิกาย ทั้งหมดนี้แตกต่างจากสิ่งที่เขาหวังอย่างสมบูรณ์ เขานั้นต้องการสังหารจนกว่านิกายจะดีขึ้น แต่จักรพรรดิอมตะชินลี่กลับออกมาปกป้องลูกหลานของเขา หลังจากบรรพชนศักดิ์สิทธิ์ออกมาต้อนรับ Li Qi ye ในฐานะผู้พิทักษ์นิกาย การฉลองก็สิ้นสุดลง เขานั้นพูดคุยกับกลุ่มของผู้อาวุโส และบรรพชนคนอื่นอีกครั้งก่อนจะกลับไปปิดผนึกตัวเอง ตอนนี้ทั่วทั้งนิกายต่างเคารพ Li Qi ye เป็นอย่างมาก ไม่มีใครกล้าที่จะท้าทายเขา เพราะคำประกาศของท่านบรรพบุรุษเป็นอำนาจสูงสุดของนิกายพันแม่น้ำหวน ดังนั้นทุกคนล้วนยินดีปฏิบัติตาม ลู่ไปชิวนั้นเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เมื่อเรื่องทุกอย่างเป็นเช่นนี้ จากการปรากฏตัวของจักรพรรดิอมตะ และการประกาศให้ Li Qi ye เป็นผู้พิทักษ์ ทุกสิ่งนั้นราวกับความฝันสำหรับนาง นี่เป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่แบบใดกัน ไม่มีอัจฉริยะคนใด กล้าที่จะจินตนาการถึงมัน คนอื่นๆอาจจะดีใจที่ได้รับเกียรตินี้ แต่ Li Qi ye ทำได้เพียงแค่ยิ้มอย่างขมขื่น ฉายาผู้พิทักษ์นั้น เหมือนจะยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายมันก็คือบทบาทของผู้รักษา Li Qi ye นั้นรู้สึกเบื่อหน่ายกับบทบาทนี้เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เขาได้รับฉายาผู้พิทักษ์ของนิกายพันแม่น้ำหวน ในอดีตเมื่อตอนที่นิกายพันแม่น้ำหวนเพิ่งจะก่อตั้ง ทุกสิ่งนั้นเพิ่งเริ่มต้น Li Qi ye ได้ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลัง และดำรงตำแหน่งผู้พิทักษ์ จนกระทั่งจักรพรรดิอมตะฉินหลี่แบกเจตจำนงแห่งสวรรค์ หลังจากนั้น Li Qi ye จึงจากนิกายไป พร้อมกับทิ้งหน้าที่ของเขา หลังจากผ่านมาหลายล้านปี สุดท้ายแล้ว เขาก็ยังต้องกลับมาเป็นผู้พิทักษ์ และทำหน้าที่อีกครั้ง แต่เขาก็ไม่สามารถเอ่ยมันกับจักรพรรดิอมตะชินหลี่ได้ เขาแอบเสียใจกับตัวเองและเอ่ย ข้าจะทำมันเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากที่เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ เขานั้นไม่ต้องการจะพบใคร ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก เขาก็ยิ่งกลายเป็นรำคาญมากยิ่งขึ้น เต่าเบากุ้ยนั้นเคารพเขาเป็นอย่างมาก และเมื่อถามเขาทุกเรื่องที่จะทำ สำหรับเรื่องนี้ Li Qi ye เอ่ย ผู้นำนิกาย ข้าเป็นผู้พิทักษ์ ไม่ใช่ผู้ปกครอง นิกายพันแม่น้ำหวนสามารถทำอย่างที่เคยทำมาได้ ไม่จำเป็นต้องมาขอความเห็นข้าทุกเรื่องหรอก หลังจากได้ยินคำกล่าวของ Li Qi ye เต่าเบากุ้ยสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เอ่ยถามสิ่งใด เพราะกลัวจะสร้างความไม่พอใจให้กับ Li Qi ye หลังจากกลายมาเป็นผู้พิทักษ์หลายวัน หลานยุนจู้ก็เข้ามาและถามเขา นี่เจ้าทำมันได้อย่างไร นางนั้นตกตะลึงเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น การเห็นจิตวิญญาณของจักรพรรดิอมตะจะมีน่าตื่นตะลึงได้อย่างไรกัน ในอดีตกระทั่งอัจฉริยะของนิกายจำนวนมาก ก็ยังไม่มีค่าพอที่จะได้รับชมเหตุการณ์นี้ แต่ตอนนี้กระทั่งจักรพรรดิอมตะยังออกมาด้วยตัวเอง และใช้ประกาศของเขาแต่งตั้งคนนอกให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ Li Qi ye มองไปยังหลานหยุนจู้และเอ่ย เพราะว่าข้าเป็นผู้ปกครองของดินแดนแห่งนี้ หลานหยุนจู้นั้นคิดชั่วครู่และคิดว่า Li Qi ye เคยกล่าวอะไรเช่นนี้มาก่อน แต่นางนั้นคิดว่าเป็นเพียงแค่การกล่าวอย่างเหลวไหล แต่ตอนนี้เหตุการณ์ทั้งหมดเปลี่ยนความคิดของนาง เจ้าต้องการจะทำลายนิกายพันแม่น้ำหวนจริงๆหรอ นางรู้สึกหวาดกลัวกับคำกล่าวของเขา ก่อนหน้านี้นางไม่คิดว่า Li Qi ye เพียงคนเดียวจะทำลายนิกายได้ แต่ตอนนี้นางเข้าใจแล้วว่าเรื่องทุกอย่างเหนือกว่าจินตนาการของนางทั้งหมด ไม่ต้องกังวล คนที่น่าชื่นชมเช่นเจ้านั้นไม่เป็นไร ทว่ามีบางคนที่จะต้องได้รับการสั่งสอน Li Qi ye หัวเราะและเอ่ย ฮะ ใครเป็นคนที่น่าชื่นชมกัน หลานหยุนจู้จ้องมองเขาอย่างขุ่นเคือง ปัง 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 จู่ๆทันใดนั้น มีเสียงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกใต้พิภพศักดิ์สิทธิ์ Li Qi ye วิ่งออกมาด้านนอกพร้อมกับหลานหยุนจู้และลู่ไปชิว พวกเขามองไปยังชั้นฟ้าด้วยความประหลาดใจ ทว่าไม่ใช่เพียงพวกเขาทุกคนในโลกพิภพศักดิ์สิทธิ์ล้วนตกตะลึง ท้องฟ้าที่เงียบสงบในยามกลางวัน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นมืดมิด ทั่วทั้งโลกใต้พิภพศักดิ์สิทธิ์นั้นตกอยู่ในความมืด แม้แต่บรรพชน ตัวตนในตำนาน และผู้เป็นนิรันดร์ก็ยังออกมา เหล่าตัวตนอมตะนับไม่ถ้วนออกมาจากการจำศีลของพวกเขา แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังไม่สามารถมองผ่านความมืดที่ปกคลุมชั้นฟ้านี้ไปได้ ความมืดที่น่ากลัวนี้ให้ความรู้สึกราวกับเป็นจุดสิ้นสุดของโลก หลังจากผ่านไปไม่นาน ท้องฟ้าที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดก็กลับกลายมาเป็นท้องฟ้ายามปกติ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่มัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ลู่ไปฉิวเอ่ยถามด้วยความหวาดกลัว นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดตลอดชีวิตของนางที่นางเคยพบเจอ ทั่วทั้งโลกใต้พิภพศักดิ์สิทธิ์ถูกปกคลุมไปด้วยม่านสีดำ แม้ว่าจะเป็นเพียงพริบตาเดียว แต่สันหลังของทุกคนก็ยังสั่นสะท้าน Li Qi ye มองไปยังบนท้องฟ้า โดยไม่เอ่ยสิ่งใด ราวกับว่าเขากำลังมองผ่านเรื่องเหล่านี้ การแสดงออกของ Li Qi ye นั้นราวกับไม่แยแสว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้น หลานยุนจู้ก็เอ่ย ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ เมื่อนึกเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นางเองก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว นางเปิดดวงตาสวรรค์แต่ก็ยังไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้ ไม่ต้องเอ่ยถึงมองผ่านม่านสีดำที่ปกคลุมไปทั่วโลกใต้พิภพศักดิ์สิทธิ์ Li Qi ye สูดลมหายใจเข้าลึก และเอ่ยกับหลานหยุนจู ไป ไปสั่งให้ผู้คนจับตาดูว่า เกาะที่สูญหายยังอยู่หรือไม่ หลานหยุนจูนั้นหายไปในทันที นิกายพันแม่น้ำหวนนั้น ได้สำรวจเกาะที่สูญหาย แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้เข้าไปใกล้มากนัก เพราะยังไม่รู้สถานการณ์ ด้วยความรวดเร็ว ศิษย์บางคนกลับมาพร้อมกับข่าว หลานหยุนจู้ก็รีบเอ่ย เกาะที่สูญหายนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ เมื่อท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยความมืด บางคนนั้นยังอยู่ในมหาสมุทร รวมถึงบรรพชนของบางนิกายที่ทรงอำนาจ ทว่าพวกเขานั้นไม่เห็นเกาะที่สูญหาย เมื่อความมืดปกคลุม เกาะนั้นก็หายไปจากที่เดิมของมัน Li Qi ye เริ่มจะกัดริมฝีปากของเขา และจมอยู่ในความเงียบ หลังจากได้ยินความคิดหลายอย่างกำลังอาละวาดอยู่ในหัวของเขา ในโลกใต้พิภพศักดิ์สิทธิ์มันมีอยู่สองหรือสามความเป็นไปได้ว่าทำไมเกาะถึงหายไป Li Qi ye สูดลมหายใจเข้าลึกและเอ่ยกับหลานหยุนจู ข้าจะออกเดินทางไปยังหลุมฝังศพแห่งลางร้าย หลานหยุนจูอุทานออกมาอย่างตกตะลึง หลุมฝังศพแห่งลางร้าย นั่นเป็นสถานที่ตำนานโบราณ ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ นอกเหนือจากจักรพรรดิอมตะ Li Qi ye หรี่สายตาของเขาและเอ่ย ข้ารู้ แต่ข้าจะหาทางเอง หลานยุนจู้เอ่ยถาม มันมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเกาะที่หายไปหรอ ควรจะรู้ว่าหลุมฝังศพแห่งลางร้าย เป็นสถานที่ลึกลับ และเป็นปริศนามาตลอดในโลกใต้พิภพศักดิ์สิทธิ์ ยังไม่แน่นอน Li Qi ye ส่ายหัวและเอ่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งเลวร้าย หากมันเกี่ยวข้องกับหลุมฝังศพ ไม่ว่าจะเป็นเกาะที่สูญหายหรือหลุมฝังศพ ข้าก็จะไปดูด้วยตัวเอง